มันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยระหว่างถ่ายทำเพื่อนอินไปหน่อยค่ะ ก็เลยสอกเข้ามาที่หน้าขาบนเอาไว้ค่ะว่าถ้าเกิดชนะก็ต้องเลี้ยงชาบูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องไปบน
เผลอๆยิ่งทะเลาะกันเราจะได้มุมมองความคิดไอเดียใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิม
ติเพื่อก่อ
ฆ่ากันตาย
ไม่ว่าจะเข้ามาจะสาขาไหนแต่ DCM ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ
คือคำตอบติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ เข้าสู่รายการ Walailand ดินแดนวลัยลักษณ์
พบกับผมอีกแล้วนะครับ โอเว่นอาทิตย์มาเลิศครับ
ใจใจกิตินอุ้งรัตนชัยคนดีคนเดิมคนน่ารัก เราอยู่กับพี่ๆสำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์สาขาดิจิทัลคอนเทนต์และสื่อนะคะ ได้ข่าวมาว่าช่วงธันวานี้เขาได้รับรางวัลมาค่ะ แต่ก่อนอื่น เรามารู้จักพี่ๆเขากันก่อนดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชุติสราชัยพลบานค่ะ ชื่อเล่นมูมูค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อกิตพลรัตนพงศ์ชื่อเล่นชื่ออ้นครับ
สวัสดีครับ ชื่อธนกรก้าวสุนชื่อเล่นชื่อบาสครับ
สวัสดีค่ะ พัชรพรสวนเวชค่ะ ชื่อเล่นชื่อฟอนค่ะ
สวัสดีครับ พิทพัฒน์ศรีหามาศครับ ชื่อเล่นชื่ออาร์มครับผม
จากที่ธันวาไปที่เกริ่นมา มีอีเวนต์อะไรมาคะ เมามาหน่อยได้ไหมคะ
เป็นโครงการต้นกล้าความดีของมูลนิธิอินเตอร์ลิงค์ให้ใจอะค่ะ ไปแข่งขันการทำคลิปประกวดในรอบหัวข้อความดีที่อยากทำค่ะ
รางวัลที่มาตั้งโชว์ตรงนี้ก็คือเป็นรางวัลชนะเลิศครับผม
เล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าเรารู้สึกยังไงบ้างแบบตื่นเต้นไหมคะเนี่ย
ตอนแรกอะคลิปวิดีโอที่เราทำรอบคัดเลือกอะค่ะ เราคาดคิดว่าคุณภาพมันไม่ได้ขนาดนั้น เราคงไม่เข้ารอบหรอกอะไรอย่างเงี้ยสรุปแล้วเข้ารอบเป็นทีมที่หนึ่งก็เลยตกใจกันทั้งหมดเลยวันนั้นตี 3ตี 5อาจารย์ทักมาบอกว่าเข้ารอบนะ ก็เลยแบบฮะฮะ
คนแบบเวอร์
ทุกคนแบบอะ
งานจัดที่ไหนนะคะ
นครนายกค่ะ โรงแรมชลพฤกษ์รีสอร์ท
แล้วถ้าสำหรับเรื่องไอเดียในการคิดคอนเทนต์ล่ะคะ
อันนี้ต้องยกความดีความชอบให้อาจารย์ส่วนหนึ่งด้วย เพราะว่าหลังจากเราคิดไอเดียเสร็จเราก็ไปปรึกษากับอาจารย์ อาจารย์ก็ช่วยเสริมเติมแต่งให้
ที่สำคัญเลยก็คืออาจารย์สิริวัฒนาแก้วผนึกค่ะ เพราะถ้าเกิดอาจารย์แกไม่ส่งลิงก์มาให้ พวกเราก็ไม่รู้เลยว่ามีโครงการนี้อยู่
ก็ต้องบอกว่าเราก็ได้รับการประชาสัมพันธ์จากอาจารย์ได้อย่างดีมากเลยอะค่ะ เราได้อะไรจากการแข่งขันนี้มากที่สุดอะคะ
ประสบการณ์การถ่ายทำภาพยนตร์สั้น ซึ่งปกติค่ะ เราทำแค่คลิปเล่นๆ ถ่าย TikTok เล่นๆ คือไม่เคยทำฟอร์มทีมอะไรที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนสำหรับเรารู้สึกว่ามันเป็นการเปิดประสบการณ์ท้าทายสิ่งใหม่ๆ ที่เราไม่เคยได้ทำแล้วก็ได้ลองใช้ชีวิตในการทำงานจริงๆ ในที่อนาคตเราต้องโตขึ้นไปทำอะค่ะ ได้ทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆ ซึ่งต่างคนก็ต่างความคิดต่างมุมมอง หนูกับอ้นทะเลาะกันบ่อยมาก เพราะว่าเราเป็นโปรดิวเซอร์กับผู้กำกับด้วยกัน เขียนบทด้วยกัน แล้วก็จะมีการตีกันบ่อยๆ แต่ว่าสุดท้ายอะค่ะ ยิ่งตีกันทำให้เราได้พบว่าต่อให้ตีกันอะเราก็ไม่ตัดขาดเพื่อนกัน แล้วเผลอๆยิ่งทะเลาะกัน เราจะได้มุมมองความคิดไอเดียใหม่ ๆ ที่ดีกว่าเดิม
ติเพื่อก่อ
ใช่ค่ะ
ฆ่ากันตาย
แต่ยังมีชีวิตรอด
แล้วตอนที่ไปแข่งครับ ได้โจทย์การแข่งขันอะไรยังไงบ้าง
โดยการแข่งขันนะคะ เกี่ยวกับพระราชดำริค่ะ ตั้งแต่ร.1 ถึงร.10 เลยค่ะ แล้วก็จะมีเวลาในการทำคลิป 3-4 ชั่วโมงค่ะ
หัวข้อหลักนะครับเป็นคนรุ่นใหม่หัวใจรักชาติครับผม
เรายากไหมคะในการ represent ความรักชาติของคนรุ่นใหม่
ในการตีโจทย์ยากหรือเปล่า
โชคดีที่มันมีช่วงหนึ่งที่แบบมีการบรรยายไป และทีเนี้ยบางข้อมูลเรารู้อยู่แล้ว เราก็เลยแบบได้แอบเขียนบทเล็ก ๆ ไว้ หวังว่าหัวข้อโจทย์ที่เขาจะบอกในภายหลังจะตรง แอบดีใจนิดนึง ตรงที่หัวข้อโจทย์มันตรงกับที่เราเขียนไว้พอดีครับ
โอ้
ถือว่าไหวพริบดีมากเลย
ได้ไปบนที่ไหนมาหรือเปล่าคะเนี่ย
บนไว้กับอาจารย์ดรสิริวัฒนาแก้วพันนึกแล้วก็อาจารย์สัจจรีบนเอาไว้ค่ะว่าถ้าเกิดชนะก็ต้องเลี้ยงชาบูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องไปบน
ใช้ของกินเป็นแรงขับเคลื่อน
ถ้าอาจารย์ฟังอยู่นะครับ ก็จัดชาบูให้ทีมนี้สัก 10 หม้อนะครับ
เป็นอย่างต่ำนะคะ ต้องกินเพิ่มขึ้นอีกนะคะ
อยากจะไปดูคลิปที่พวกเราสร้างขึ้นมาว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับนี่ก็เป็นตอนต้นนะครับ มู่กำลังสงสัยอยู่ว่าความดีคืออะไรนะครับ
ทำไมคนต้องสงสัยความดีคืออะไร
ก็ฉากนี้ต้องขอบคุณพี่นีนที่หาเลียบให้
มู่ทำไร น่าเครียดเพื่อ
อ๋อนางเอกสาวอยู่นี่เอง
ความดีคืออะไรอ่ะ
ความดีเหรอ คืออะไรก็ได้อะที่แกทำแล้วเกิดประโยชน์กับคนหมู่มาก ที่แกคิดว่าทำแล้วสร้างคุณค่าให้ตัวเอง สร้างคุณค่าให้คนรอบข้างทำให้สุขกายสบายใจ ทั้ง
อันนี้บอกตามตรงนะมันต้องพากทับอะครับ เพราะว่าวันนั้นไมค์ที่ใช้มันพัง
ถ้าไม่เข้าใจ ถ้าแกสงสัย ก็ไปดูกันเลย
แต่ดู smooth มากเลยนะคะ
นี่ค่ะดาราฮอลลีวูดคนต่อไปพากย์เสียงอันดับหนึ่ง
นี่ไงความดี
ฮะนาเนี่ยนะ
อันนี้ก็คือยังพากย์อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พากย์ทั้งเรื่องเลยครับ
พากย์จริงๆอ่ะมันคือนานั่นนะ ก็เลยต้องพากย์ใหม่เป็นนานี่นะ
ที่นี่คือโคก หนอง นา ย้อนไปเมื่อ 9 ปีก่อนคำว่าโคก หนอง นา ได้เริ่มขึ้นตามหลักศาสตร์พระราชา เศรษฐกิจพอเพียง เป็นทฤษฎีการประกอบอาชีพ และดำเนินชีวิตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
ฉากนี้ก็คือปีนต้นไม้ถ่ายหรือเปล่า
ก็มันมีบันไดให้ค่ะ เป็นคล้ายๆแบบบ้านต้นไม้อะไรอย่างนี้เล็ก
พยายามมากเลยนะจะปีนต้นไม้
ที่ทรงพระราชทานให้กับ
โอ้แล้วนี่กว่าจะได้สัก footage หนึ่งนี่ถ่ายกันนานไหมคะ
ชีวิตและประกอบอาชีพ
ๆมันเป็น feel แบบเราไม่คุ้นกับสถานที่ค่ะเหมือนอ้นบาสจะช่วยแบบเดินพื้นที่ก่อนสำรวจพื้นที่แล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆแล้วค่อยหาไอเดียมาใช้
สถานที่ที่เราไปถ่ายเราใช้ที่ไหนนะครับ
ใช้ของโรงแรมเลยครับ ด้านหลังโรงแรมมันจะมีโรงแรมสีเขียวครับซึ่งชลพฤกษ์รีสอร์ทครับด้านหลังมันจะเป็นโคกหนองนาครับแบบตามโครงการครับ
ตามโจทย์ที่เขาอยาก represent ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นความดียังไงอะฟอนคำถามนะ คนอะไรเล่าตั้งแต่เช้า แล้วก็กลับมาเล่ายันค่ำชุดก็ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแค่ผม
อันนี้คือในรอบชิงหรือว่ารอบคัดเลือกไป
อันนี้รอบชิงเลยค่ะ
ทั้งการเกิดน้ำท่วม
ได้รับคำชมจากทางมูลนิธิอะค่ะว่าเขาตกใจว่าผลงานของเด็กปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งเข้ามาปีหนึ่งเองได้ขนาดนี้ แล้วก็รู้สึกเหมือนดูหนังม้วนหนึ่งตอนนั้นก็คือใจฟูแบบฟูมาก
มีใช้
งั้นสัมภาษณ์นางเอกดีกว่า การที่เป็นนางเอกเนี่ยค่ะแบบรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าไม่ได้คิดเหมือนกันว่าเพื่อนๆจะเลือกมาเป็นนางเอก เพราะว่ามีสาวกันอยู่แค่สองคนค่ะ นอกจากนั้นก็เป็นหนุ่มๆที่ช่วยกันคิดบทตัดต่อแล้วก็พิสูจน์อักษรทั้งหลายเลยค่ะ
มากเลยนะครับต้องเป็น นักแสดงจำบทแล้วก็ต้อง
แต่ก็จำเป็นต้องทำเพราะหาไม่ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่
แสดงให้ออกมา ตามบทได้
และพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว
Performance ออกมาให้ได้ค่ะต้องบอกว่าฟอนต์ก็ทำออกมาได้ดีมากเลยค่ะ
โดยไม่ทันรู้สึกตัว แต่ละคนจึงต้องตั้งใจและเพียร
เป็นนางเอก number one
พยายามให้สุดกำลัง ในการเสริมสร้างและสะสมความดี
ปรบมือ
พระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
ชอบตรงนี้ชอบตรงเครดิตตรงนี้เพราะว่าตอนนั้นเรากำลังนั่งรถกลับไปทางรีสอร์ทค่ะ
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
แล้วก็มันเป็นฉากแบบพระอาทิตย์กำลังจะตกอ่ะ
บรมนาถบพิตร
พื้นที่มันสวยมาก
ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้
โหเก่งมากเลยค่ะ ขอตบมือให้เลยค่ะ ทั้งเรียนทั้งกิจกรรมเนี้ยค่ะ โปรเจกต์มากมาย เราแบ่งเวลาเรียนกันยังไงคะ
ผมจะเล่าถึงรอบคัดเลือกก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องทำที่มหาลัย ก็เหมือนเราใช้เวลาตอนเย็นไม่ก็เวลาว่างในการมานั่งช่วยเขียนบท แล้วก็ไปหาอาจารย์อะไรแบบนี้ครับ ส่วนที่ไปชลพฤกษ์นะครับ ที่ไปแข่งที่รอบชิงชนะเลิศเลยครับ ก็วันนั้นจริงๆต้องลาสอบ1วันครับ พอกลับมาถึงก็เริ่มต้นเทอมใหม่ก็ไปขอสอบก็โอเคครับ
ในส่วนของมู่ค่ะก็จะรีบเคลียร์งานอะไรไว้ล่วงหน้าให้เสร็จก่อนเพราะรู้ว่ากลับมาถึงมันเป็นสอบแล้วแล้วก็มันมีงานที่ต้องตามเคลียร์ส่งย้อนหลังซึ่งมันไม่ทันแน่นอนก็เลยรีบส่งให้เสร็จปุ๊บแล้วประจวบเหมาะกับช่วงที่ส่งวิดีโอรอบคัดเลือกค่ะมู่มีซ้อมกิจกรรมเชียร์ลีดเดอร์ด้วยแล้วมันก็เลยชนกันเวลาชนกันอ้นก็เลยต้องมานั่งรอให้หลังจากซ้อมหลังจากอะไรเสร็จถึงจะได้มานั่งเขียนบทมานั่งตัดต่อกันอีกปัญหาตอนนั้นที่พบค่ะก็คือหลังจากที่เราเขียนบทกันเสร็จแล้วถ่ายทำวิดีโอรอบคัดเลือกค่ะมันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยระหว่างถ่ายทำก็คือเป็นฉากแอคชั่นบู๊เพื่อนอินไปหน่อยค่ะก็เลยสอกเข้ามาที่หน้าขาแล้ววันต่อมาหนูก็ซ้อม lead ไม่ได้เลยเพราะว่าเดินไม่รอด
วันนั้นก็พยายามต่อไปจนถ่ายเสร็จครับ
แล้วก็ฟุตมันใช้ได้ด้วยค่ะแล้วติดปัญหาคือหนูก็ไม่พร้อมอยู่ภาคอีกก็เลยเป็นฟอนต์ช่วยพากย์เสียงให้นะตอนนั้น
ยันลองพากย์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ขอหนึ่งบท
เราไม่รู้ว่าเราเกิดมาได้ยังไง แต่รู้ว่าทุกๆคนมีเราอยู่ในตัว
เก่งมากเลยค่ะ
พี่ๆ staff ก็คือแบบหนูลูกหน้ามาเวลแต่เสียงอะคิตตี้มาก
ก็ได้ฉายาเลยนะคะ พูดถึงกิจกรรมนี้ดีค่ะ DCM ตัวตึงคืออะไรอะคะ
เป็นค่ายที่รับน้องๆปี 66 เป็นต้นไปอะค่ะให้เข้ามาดูงานศึกษาดูงานเกี่ยวกับหลักสูตรดิจิทัลคอนเทนต์และสื่อซึ่ง
feel เหมือน Open House ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะซึ่งขณะนี้ก็กำลังมีการละลายพฤติกรรมรับขวัญน้องมีการพาชมห้องแลบพาชมสถาน
ห้องที่ปฏิบัติการจริง
ใช่ค่ะ
เราอยากทราบจำนวนค่ะว่าเด็กๆนะคะ มากันเยอะไหมคะ
นักศึกษาที่สะดวกมาในวันนี้ค่ะประมาณ20คน
ก็ต้องบอกกันเลยนะคะว่า 20 คนนี้ไม่ใช่น้อยๆนะคะ จริงๆนะคะจำนวน 20 คนเนี่ยมันเปลี่ยนไปด้วยคุณภาพค่ะ
และเชื่อว่าน้องๆ 20 คนนี้จะเป็นเด็กในอนาคตที่พร้อมที่จะมาสร้างผลงานให้เราได้รับชมในอนาคตอย่างแน่นอน
ได้รับอะไรจากค่ายนี้เยอะแน่นอนค่ะ
มากๆครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของน้องๆนะครับว่าจะรู้สึกยังไงในการมาค่ายครั้งนี้นะครับไปรับชมรับฟังได้เลยครับ
ที่มาค่ายนี้ก็รู้สึกว่ามันอบอุ่นมากค่ะ รุ่นพี่ก็เป็นกันเองแล้วก็เล่นกันสนุกสนาน เพื่อนๆก็เป็นกันเองค่ะ เพราะว่าเหมือนเพิ่งรู้จักกันครั้งแรกแต่เราก็สนิทกันเร็วมากค่ะ
ผมบอกเลยว่าสนุกมากครับตั้งแต่เช้าเลยครับเพราะว่าอาจารย์เนี่ยใจดีมากๆด้วยครับแล้วก็รุ่นพี่ทุกคนก็แบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ต้อนรับทุกคนอย่างเป็นกันเองแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยครับตั้งแต่เช้าที่ผมมาจนถึงตอนนี้เนี่ยที่ผมเนี่ยตอนนี้ประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะพี่ๆก็ยังต้อนรับและให้ความอบอุ่นกับเราอย่างเต็มที่ และก็มีกิจกรรมต่างๆนะครับให้ทำมากมายเลย รวมถึงพาเราไปสถานที่ต่างๆนะครับของมหาวิทยาลัย รวมถึงอาคารเรียนของเราที่ได้ใช้เรียนในหลักสูตรของเราด้วยนะครับเรียกได้ว่าสุดยอดไปเลย
ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับพี่ๆนักศึกษาที่น่ารักของเราจาก DCM ที่มีภาพประกอบน่ารักน่ารักสวยงามแบบนี้นะคะ
อยากทราบว่าทั้ง 5 คนเนี่ยครับทำไมถึงมาเลือกเรียนหลักสูตรนี้ที่ Walailak ของเรา
เห็นว่ามันมีดิจิตอลมีคอนเทนต์มีสื่ออ่ะมี 3 สิ่งที่เราอยากเรียนพอดีเลยครบ
ครบ
ก็เลย
3 in 1
แบบตกลงปลงใจสมัครเลยวันนั้น
จากผลงานจากประสบการณ์ใน port อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันของมั่วค่ะ มันค่อนข้างตรงกับสาขานี้แล้วมันจะครอบคลุมมากกว่า แล้วก็รู้สึกว่าหนูได้ใช้งานมากกว่าอย่างตอนนี้ณปัจจุบันนี้ค่ะหนูก็ได้ใช้ในสิ่งที่หนูเคยทำพวกงานพิธีกรพวกงานการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนทุกวันนี้หนูก็รู้สึกว่าหนูเลือกสาขาไม่ผิด
ที่เลือกเรียนสาขานี้เพราะว่ามันได้ใช้กับอนาคตครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ Information Organizing ชอบครับ ชอบสาขานี้แล้วก็ชอบอาจารย์ครับ อาจารย์น่ารักมาก
เป็นสาขาวิชาที่อนาคตข้างหน้ามีงานทำแน่นอนค่ะที่ต้นพวกคอนเทนต์พวกสื่อพวกนี้ค่ะ มันจะบูมมากแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ก็เลยเลือกจะเรียนอาจารย์ก็น่ารักทุก ๆ คนเลยค่ะ
ครับของผมก็ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าผมชอบทำ YouTube มาก่อนแล้วนะครับ
มีช่องไหมคะ มีช่องไหม
ธนกร X2 ครับแล้วก็อีกช่องนะครับที่ผมทำร่วมกับเพื่อน ก็คือชื่อว่ามาพอยครับผมชอบทำคอนเทนต์ใน YouTube แล้วก็ผมมาเห็น DCM พอดี
เป้าหมายของแต่ละคนในอนาคตตั้งเป้าหมายว่ายังไงบ้าง
สารภาพเลยค่ะยังอยู่ในช่วงตามหาความฝัน เพราะว่างานนี้ก็น่าทำงานนี้ก็ดีและงานนี้ก็ใช่เรา ยังต้องค้นหาต่อๆไปค่ะว่า อย่างเราเนี่ยจะเหมาะสมกับตรงไหนตรงไหนเป็นสถานที่ของเราที่เราไปอยู่แล้วเราจะ shining
อยากแบบอยู่หน้ากล้องอยู่เป็นที่พี่กล้องที่ยืนอยู่ตรงนี้อยากทำงานแบบเขียนบทอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ
คิดว่าอยากเป็น content creator ค่ะ เพราะว่ามองว่าอนาคตน่าจะไปได้รุ่งมากกว่า
อยากจะบอกกับน้องๆ เด็ก 66 ที่กำลัง
จะเตรียมตัวที่จะสอบเข้าหรือว่ามีความสนใจยังไงบ้าง
ของสาขานี้นะครับ
มีสมาธิกับสิ่งที่ทำมากขึ้น ขอแค่คุณตั้งสติแล้วคุณคิดให้ทัน อ่านหนังสือให้ทัน ปรับเวลาเล่นโทรศัพท์เล็กน้อยในช่วงก่อนสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอเหมือนหนูอะพลาดตรงที่ว่าก่อนสอบอะค่ะหนูจะชอบที่แบบโต้รุ่ง ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือก่อนสอบเราควรนอนให้เพียงพอ แม้ว่าทุกวันนี้ยังไม่พอก็ตาม
อยากบอกรุ่นน้องว่าอาจารย์น่ารักมากครับ ให้คำปรึกษาดีมากๆ มีเรื่องปรึกษาอะไรก็สามารถทักหาอาจารย์ได้เลย
สู้ๆค่ะ ตั้งใจ ยังไงทุกคนก็ทำได้นะคะ ไม่ว่าจะเข้ามาจะสาขาไหน แต่ DCM ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ
คือคำตอบติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกค่ะ ก็ต้องขอยินดีกับรางวัลที่ได้มากเลยนะคะตบมือให้กับตัวเองหน่อย เก่งมากเก่งทุกคนเลย ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ พี่ๆทุกคนที่เข้ามานะคะ ในการสัมภาษณ์วันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ได้ฟังทุกคนพูดน่ารักทุกคนเลยค่ะ ต้องขอบอกค่ะว่าขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับรายการ Walailand ดินแดนวลัยลักษณ์บ๊ายบายค่ะ
และทีมที่ได้รางวัล Popular Vote ไปได้แก่ทีม ตื่นเต้น จะเป็นลมเหมือนกัน ได้แก่ทีมใต้สำนึกชื่อทีมว่าชื่อเรื่องว่าสุทัศน์ความดีขอเสียงปรบมือค่ะ สุดยอดมาก ได้แก่ทีมเสียงจากลมหายใจ และรางวัลชนะเลิศอันดับที่1นะคะในที่จะได้รับเงินมูลค่าไป 10,000 บาทได้แก่ ทีมใต้สำนึกจาก ค่ะ สุดยอด สุดยอดมากอึ้งไปเลยนะคะ